เอาเริ่มนะ
โอกาสาโอกาสาบัดนี้ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีอินทราธิราชไทยพระไตรแก้วหงเฮือง ได้จัดเครื่องสักการะการกับไหวแก่ตนเจ้ายอดไทยมหานาคนา โค สิทธิเตโชผู้มีฤทธิและอำนาจศาสตรศิลป์ไตรเพศพร้อมสรรพสิ่ง เล่งนาทีแม่น้ำใหญ่สะบัดใส่แสสอง ฟองกังวานวู พอดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวา วาเช มิ กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง ศพพโยกยากายปีห่วมก่อนบนบวรพอเจ้าพญานาคดำแสน แดนกำเนิดประสูติการมหานาทีศรีสัตบาดาล ปานดาวย้อยย้อยยายปารมี ยินดีแม่มโนมายในสวงสมเสือนผู้พายเกินแผ่นน้ำน้ำพญา ดำแสน ดินแดนน้ำโขงไหลลงยาวยาวประสนใส่บาเท้าบุตรจอมเจ้าฟังทอง สองพระองค์เจ้าศรีสัตนานาคาพร้อมพระนางรัตนา นาคาเทวี เย็นวอนวอนเข่งคืนแม่น้ำงามยิ่งหน่วยพระยินแต้มแต่งเขียนเวียนขนงเขียวคือฟ้าของแสงลิงเพียงแกงเกี่ยวมานี่ลำนำพระองค์องค์ยินยวนมวนดังวอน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 อ่อนอีน้อยต่อยติงลิงเลื่อมเกือมแก้มตายห้วยนายลงน้ำมากฝนล้นชนละทาฝากฟังน้ำตะลังเพื่อนผ่าฝากขาดเป็นตาย กำเนิดไทยกันหาโคตมาประสูติการอุบาทนา ดำแสน องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชราชา กันหา โคตมะนาคาธิมบดี สมนาม กษัตริย์ ที่พัน ราชาเสวยองค์ ทรงพันษา องค์นาคายืนยง ส งใด ถ้าประสงค์จงประสิทธิ์เถิดเอ่ย เฮ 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 เฮ
สวย สวยมาก พอยัง พอนะ สาธุ กลุ่มพลังงาน อยากรำอีกไหม อืม สาธุนะคะ ภารกิจของเราในวันนี้ พาสิริยากรกับจรินทิพย์มารับพลังงาน จากท่านดำแสนสิริจันทรานาคราช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
แล้วก็มาขอเบิกทรัพย์ เพื่อนำไป
ระ หะโต
ปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงสำเร็จด้วยดี
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่นี่คือหาดกะรนค่ะ หาดกะรนจังหวัดภูเก็ต สถานที่ที่มีรูปปั้นพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงฤทธิ์ ทรงเดช นะคะ เป็นสถานที่ที่อยู่ริมฝั่งทะเลอันดามัน เป็นสถานที่ที่ยานของท่านดำแสนสิริจันทรานาคราชทรงสถิตอยู่ เสมอทุกเมื่อ ที่นี่มีคนมากราบไหว้ท่านทุกวัน วันละหลายๆครั้ง
นะโม
อ่า ดังนั้นญาณบารมีของท่าน
กาเย นะ
จึงสถิตอยู่ยังสถานที่แห่งนี้
วาจายาเจตาสวา
มาขอพรท่าน